ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ยังอยู่ในเรื่องระบบประสาทนะคะ เป็น EP 2 นะคะ EP นี้ก็จะ มาดูในเรื่องของเส้นประสาท นะคะ เส้นประสาทเนี่ยประกอบไปด้วยใยประสาทหลายอันนะคะ ประกอบไปด้วยใยประสาทหลายอัน มารวมกันเป็นมัด นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างสมองกับไขสันหลังกับอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย นะคะ ทำหน้าที่เป็นตัว รับข้อมูลจากสมองและไขสันหลัง แล้วส่งต่อไปยังอวัยวะต่างๆ หรือ รับข้อมูลจาก อวัยวะต่างๆ แล้วส่งต่อไปยังสมองและไขสันหลัง นะคะ ก็คืออะไร ก็คือ เส้นประสาทเนี่ยมันจะอยู่รวมกันเป็นมัดนะคะ เป็นส่วนที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างสมองไขสันหลังกับอวัยวะ นะคะ นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรับคำสั่งจากสมองและไขสันหลังมาสู่อวัยวะต่างๆ หรือรับความรู้สึกจากอวัยวะต่างๆ ไปสู่สมองและไขสันหลัง พูดง่ายๆก็คือแบบนี้นะคะ ต่อไป ข้อมูลเนี่ย ข้อมูลที่สื่อระหว่างสมองกับไขสันหลังแล้วก็อวัยวะเนี่ย มันจะมาในรูปแบบของ สัญญาณไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะเรียกว่ากระแสประสาท นะ เรียกว่ากระแสประสาท เป็นสัญญาณไฟฟ้านะคะ ต่อไปเรามารู้จักกับ ส่วนที่เรียกว่า เซลล์ประสาท นะคะ เซลล์ประสาทเนี่ย จะประกอบไปด้วยส่วนแรกก็คือตัวเซลล์นะคะ ตัวเซลล์คือตรงไหน คือตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้คือตัวเซลล์ นักเรียนจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนคือตัวเซลล์ มองหานิวเคลียสค่ะ เป็นจุดอยู่ตรงกลางตัวเซลล์ นะคะ บริเวณนี้คือตัวเซลล์ ซึ่งตัวเซลล์จะประกอบไปด้วย นิวเคลียสและไซโทพลาซึม นะคะ ซึ่งไซโทพลาซึมก็คืออะไร ซึ่งภายในก็จะมีออร์แกเนลต่างๆนะคะ อย่างเช่นไมโทคอนเดรีย ร่างแหเอนโดพลาซึม กอลจิคอมเพล็กซ์ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หน้าที่หลักของตัวเซลล์ก็คือทำหน้าที่สังเคราะห์สารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเซลล์ประสาท ทำให้เซลล์ประสาทมีชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะ และขนส่งสารจากตัวเซลล์ไปยังใยประสาทอื่นๆ นี่คือหน้าที่ของตัวเซลล์ นะคะ ต่อมาค่ะ จะพูดในส่วนของ ใยประสาท ใยประสาทก็คือ บริเวณเนี่ยเส้นๆเนี่ยเส้นๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ นะ ใยประสาทเนี่ย เป็น แขนงที่แยกออกมาจากตัวเซลล์นะคะเป็นแขนงที่แยกออกมาจากตัวเซลล์จะประกอบไปด้วย2ใยประสาท2ชนิดได้แก่เดนไดรต์ กับ แอ็กซอน นะคะ เดนไดรต์เนี่ยเป็นใยประสาทที่ นำกระแสประสาท เข้าสู่ตัวเซลล์นะคะเดนไดรต์เข้าแอ็กซอน นำ ใยประสาทที่นำกระแสประสาทออกนะคะเพราะฉะนั้น จำเลยนะเดนไดรต์เข้า แอ็กซอนออก นะคะ แสดงว่าเซลล์ประสาทเซลล์นี้ กระแสประสาทเข้าทางนี้ใช่ไหม เข้าทางนี้นะคะ เข้าทางเดนไดรต์เนี่ย แล้วก็ ออกทางนี้นะคะออกทางแอ็กซอน คราวนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตว่า เดนไดรต์เนี่ย จะมีแค่หนึ่งเส้นหรือหลายเส้นก็ได้เห็นไหมสังเกตนะว่าเดนไดรต์มีหลายเส้นเลยแต่ว่าแอ็กซอนเป็นไงคะ เดี๋ยวครูจะทำ แอ็กซอนให้สีแจ่มๆ แอ็กซอนเนี่ยเส้นนี้เป็นไงคะ มีเส้นเดียว นะคะ เดนไดรต์เนี่ยลักษณะจะมี หลายเส้นหรือหนึ่งเส้นก็ได้ แต่มีหลายเส้นก็ได้นะคะแต่แอ็กซอนจะมีแค่เส้นเดียว คราวนี้นะคะ การที่กระแสประสาทเนี่ยจะส่งเชื่อมโยงต่อไปยัง เซลล์ประสาทตัวถัดไปถัดไปถัดไปทำได้อย่างไร นะคะ การถ่ายทอดกระแสประสาททำได้โดยที่บริเวณนี้นะคะ ครูขอไฮไลท์ เป็นสีม่วงตรงนี้นะคะนี่ เห็นไหมตรงนี้นะคะ ปลายของแอ็กซอนเนี่ย จะไป แนบชิดกับเดนไดรต์ของ เซลล์ประสาทอีกตัวหนึ่ง ของเซลล์ประสาทอีกตัวหนึ่งนะคะ จะไปแนบชิดกับเดนไดรต์เดนไดรต์คือขาเข้าของเซลล์ประสาทอีกตัว นะคะ ไปแนบชิดแล้วส่งกระแสประสาท นะคะการแนบชิดเนี่ยจะเรียกว่า ไซแนป นะคะ เหมือนนักเรียนเอามือไปแตะเพื่อน นะคะการแตะเนี่ยก็คือไซแนป นะคะมือนักเรียนเป็นเหมือน แอ็กซอนก็คือ ขาออก นะคะปลายประสาท ประสาทขาออกนะคะ แล้วตัวเพื่อนก็เหมือนเป็นเดนไดรต์ก็คือรับกระแสประสาทเข้า นะคะนี้เป็นการทำงานของเซลล์ประสาท ต่อไปค่ะ ถ้าแบ่งเซลล์ประสาท ตามหน้าที่นะคะแบ่งตามหน้าที่จะแบ่งได้เป็น3ประเภทก็คือ ประเภทแรก เซลล์ประสาทประสานงาน นะคะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะวิธีการสังเกตก็คือ หนูสังเกตหาตัวเซลล์ก่อนเลย ตัวเซลล์จะเป็นติ่งขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ บริเวณเส้นแอ็กซอน เห็นไหม ตัวเซลล์จะเป็นติ่งปูดขึ้นมา แบบนี้นะคะหาตัวเซลล์ก็คือหาอะไร หานิวเคลียสก่อนเลยนะคะที่อยู่เป็นจุดอยู่กลางตัวเซลล์ นะคะ นี่คือเซลล์ประสาทประสานงานจะทำหน้าที่ แค่คอยประสานงาน เป็นทางวิ่งผ่านของกระแสประสาท นะคะระหว่าง อวัยวะ ระหว่างที่รับความรู้สึกจากอวัยวะรับความรู้สึกวิ่งส่งต่อ ความรู้สึกไปให้เซลล์ประสาท ต่างๆนะคะ คราวนี้เรามาดูเซลล์ประสาทรับความรู้สึกรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนูเห็นตัวเซลล์ไหม ที่ครูวงคือตัวเซลล์ รู้ได้ไงเพราะมีนิวเคลียสนะคะเป็นจุดสีแดงอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ อันนี้คือเซลล์ประสาทรับความรู้สึกรูปร่างหน้าตาก็คือเดนไดรต์จะ เป็นไงคะ เดนไดรต์จะแบบ เยอะมากเป็นสายเยอะมากรุงรังมากเลยเห็นไหมคะ เดนไดรต์ก็คือขาเข้ากระแสประสาทขาเข้านะคะส่วนแอ็กซอนจะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นเส้นเดี่ยวๆเลย ไปแบบนี้นะคะนี่คือแอ็กซอนคือประสาทขาออก นะคะ ต่อไป เรามาดูเซลล์ประสาทสั่งการค่ะ เซลล์ประสาทสั่งการหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วตัวเซลล์ก็อยู่ตรงนี้ ตัวเซลล์ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ แล้วเดนไดรต์ก็จะอยู่รอบๆตัวเซลล์ เป็นแขนงเยอะแยะนะคะ แล้ว เส้นของแอ็กซอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของเซลล์ประสาท3ประเภทแบ่งตามหน้าที่ นะคะไม่เข้าใจก็ เปิดดูหนังสือหรือไม่ก็ มาย้อนดูคลิปได้นะคะ คราวนี้เรามาดูเซลล์ประสาทถ้าแบ่งตามรูปร่าง จะแบ่งได้3ประเภทนะคะ แบ่งตามรูปร่างนะคะก็จะเรียกว่า เซลล์ประสาทขั้วเดียว2ขั้วแล้วก็เซลล์ประสาทหลายขั้ว นะคะวิธีการดูว่ามันเป็น ชนิดไหนนะคะดูยังไง อันนี้คือ1นะคะ ตรงนี้คือตัวเซลล์ใช่ไหมคะ ตัวเซลล์เนี่ยถ้ามีทางเข้าออกตัวเซลล์1 ทาง จะถือว่าเป็นเซลล์ประสาทขั้วเดียวนะคะ ดูทางเข้าออกตัวเซลล์นะคะเราหาตัวเซลล์ให้เจอก่อน ต่อไปค่ะ ภาพที่2 ตัวเซลล์อยู่ตรงไหนคะ นี่ตัวเซลล์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มีทางเข้าออกตัวเซลล์กี่ทาง 1 2 2 ทาง แสดงว่าเป็นเซลล์ประสาท 2 ขั้ว โอเคนะ ต่อไปค่ะ 3 ตัวเซลล์อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวเซลล์อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีนิวเคลียสนะคะ คราวนี้ ทางเข้าออกตัวเซลล์เยอะไหมอันนี้ โอ้โห มีนี่ละ แล้วก็มีทางนี้ ทางนี้ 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 เต็มเลย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เซลล์ประสาทแบบนี้เรียกว่า เซลล์ประสาทหลายขั้ว นะคะ เห็นไหม เราดูตัวเซลล์เป็นหลักนะคะ ว่ามีทางที่จะเข้าออกตัวเซลล์เนี่ยกี่ทาง โอเคนะ นี้ผ่านนะคะ ต่อไป การทำงานของระบบประสาทนี้ครูจะพูดคร่าวๆนะคะ อย่างเช่นภาพนี้เป็นการสั่งการของสมองเนาะ นะคะ เมื่อเราถูกหนามทิ่ม นะคะ หน่วยรับความรู้สึกใต้ผิวหนังเนี่ย ก็คือ เซลล์ประสาทรับความรู้สึกจะรับความรู้สึกเข้ามา แล้วก็วิ่งมายัง เซลล์ประสาทประสานงานจะช่วยประสานงาน ต่อมาแล้วก็ส่งไปที่ ไขสันหลังกับ แล้วก็ไปที่สมองนะคะ และสมองก็จะสั่งการผ่านเซลล์ประสาทสั่งการ นะคะ เซลล์ประสาทสั่งการก็จะ ส่งคำสั่งมายัง บริเวณ หน่วยปฏิบัติการก็คือกล้ามเนื้อที่โคนแขนเนี่ย กล้ามเนื้อที่โคนแขนก็จะ หดแขนกลับ ทันที เมื่อรู้สึกว่ามันมีอาการเจ็บบริเวณปลายนิ้วใช่ไหมแสดงว่าต้องไปสัมผัสอะไรอยู่ นะคะ อันนี้เป็นการทำงานของระบบประสาท ต่อมาค่ะ เรามาดูโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ โรคแรกก็คือ โรคอัมพฤกษ์อัมพาต เป็นความผิดปกติ ภาวะปกติของสมองนะคะ ในการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อแขนและขา นะคะ รวมทั้งการรับรู้สึกต่างๆด้วยนะคะ บางคนเนี่ย <coughs> จับแขนขาไปนะคะ ในจุดที่ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอาจจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย นะ คราวนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ สาเหตุก็คือ เกิดจากการอุดตัน ของหลอดเลือด artery จำหลอดเลือด artery ได้ไหม ก็คือ หลอดเลือดใหญ่เนาะที่ออกจากหัวใจมานะคะ มันเกิดการอุดตันของหลอดเลือด artery ในสมองนะคะ ทำให้สมองขาดเลือดและสมองตายได้ นะคะ คือเซลล์ทุกเซลล์มันจะต้องได้รับเลือดมาหล่อเลี้ยง ถ้าเกิดว่ามันมีการอุดตันแล้วเลือดไปเลี้ยง ไม่ถึงเซลล์ไหนเนี่ย บริเวณนั้นอ่ะ ก็จะขาดเลือดแล้วเซลล์ตายได้ นะคะ สาเหตุอีกอย่างหนึ่งคือการแตกของหลอดเลือด artery เนื่องจากความดันโลหิตสูงเห็นไหม ถ้าเกิดว่านักเรียน มีความดันสูงเนี่ย อาการของความดันสูงเริ่มต้นอาจจะ มีอาการชา นะคะ ชามึนที่ศีรษะ นะคะ แล้วก็จะอาจจะเกิดอาการแบบมืดๆหน้ามืดอะไรเงี้ย นะคะ เนี่ยต้องรีบไปหาหมอ นะคะหรือถ้าใครมีอุปกรณ์วัดความดันก็ต้องรีบวัดว่าเฮ้ยมันสูงเกินไปหรือเปล่า นะคะ เพื่อที่จะ ไปทำการรักษาได้อย่างทันท่วงที ถ้าปล่อยให้เกิด การแตกของหลอดเลือดเนี่ยรักษายากมากนะคะ เพราะสมองแต่ละจุดควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ต่างกันนะคะ จะส่งผลต่ออวัยวะต่างๆทันที ต่อไปค่ะ การได้รับการกระทบกระเทือนบริเวณศีรษะ โอเคนะคะ การสูบบุหรี่ นี่คือสาเหตุนะคะ แล้วก็เกิดจากโรคบางโรคเช่นเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจและหลอดเลือดนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปการรักษาค่ะ การรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุนะคะ ถ้าเกิดจากเกิดการแตกของหลอดเลือด artery ก็จะรักษาได้โดย ใช้การผ่าตัดนะคะ ถ้าเป็นหลอดเลือดแตกเนี่ยต้องผ่าตัดรักษา แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดจากการอุดตัน ของหลอดเลือด รักษาด้วยการใช้ยาสลายลิ่มเลือดนะคะ ในการรักษา ทั้งนี้การรักษาจะต้อง ทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูกล้ามเนื้อบริเวณนั้นไปด้วย เพื่อให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นได้ใช้งานอยู่ตลอดเวลา ไม่ลีบไม่ แบบกล้ามเนื้อลีบก็จะ ส่งผลต่อการใช้งานในอนาคตได้ ถ้าเรารักษาสมองได้แล้ว นะคะ ต่อไปค่ะ สไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ โรคอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์เป็นโรคที่เกิดจาก เซลล์สมองและเซลล์ประสาทในสมองเสื่อมสภาพนะคะ จะเกิดกับผู้สูงอายุ นะคะ เสื่อมสภาพหรือถูกทำลาย ทำให้เซลล์สมองและเซลล์ประสาทเนี่ยมันเล็กลง หรืออาจจะรุนแรงถึงขั้นเซลล์สมองตายได้ นะคะ ส่งผลทำให้เกิดการทำงานผิดปกติของสมองและ อาจจะเกิดความจำเสื่อม นะคะ ซึ่งก็คืออัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุนั่นเอง นะ สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง สาเหตุเกิดจากอันแรกคือพันธุกรรมนะ ถ้าใครมีปู่ย่าตายายหรือใครที่สืบเชื้อสายเนี่ยเคยเป็นเนี่ยเราก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นได้นะคะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่จัดอย่างเงี้ย เป็นได้ นะคะ หรือจะอาจจะเป็นในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่เป็นอันใกล้นี้แต่ ในอนาคตเป็นอย่างเงี้ยก็ ควรที่จะรักษาตัวเองไว้นะคะ การรับประทานอาหารที่ไม่มีสารอาหารบำรุงสมอง นะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกให้ทานอาหารที่ครบ5หมู่มีประโยชน์ แล้วก็ทานอะไรที่บำรุงสมองด้วยนะคะ ขาดการออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยทำให้เลือดสูบฉีดใช่ไหม แล้วก็สามารถสูบฉีดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองให้เพียงพอได้ เราก็ควรที่จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำนะคะ ส่วนการรักษาเนี่ย ปัจจุบันอัลไซเมอร์ยังไม่มีการรักษาให้หายขาดเลยนะคะ มีเพียงแค่บรรเทากับ ช่วยให้พัฒนาการช้าลง พัฒนาการของโรคนะ ช้าลง นะคะ ก็คือบรรเทาไง บรรเทาทำให้ลดอาการนะคะ ไม่ให้รุนแรงมาก แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ช่วยทำให้พัฒนาการช้าลงก็คืออะไร อย่างเช่น เขาวินิจฉัยว่า ภายใน1ปีอะถ้าไม่ทำการรักษา จะ จำอะไรไม่ได้เลย นะคะ ซึ่งการรักษาก็จะสามารถช่วยยืดระยะเวลาเนี่ยทำให้มัน เกิดขึ้นแบบทำให้มันค่อยเป็นค่อยไปอะไม่ได้แบบความจำหายไปแบบเร็วจนเกินไป นะคะ แต่ถามว่าเกิดขึ้นไหม มันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดีนะคะ เพราะมันยังไม่มีการรักษาที่หายขาด ต่อไปการรักษาวิธีการก็คือใช้ยากับการบำบัดร่วมด้วย นะคะ ต่อไปรูปภาพด้านล่างนี้ก็จะเป็นสมองของคนปกตินะคะ กับสมองของคนที่เป็นอัลไซเมอร์ จะเห็นว่ารอยหยักต่างๆมัน ลดลง นะคะ คราวนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องระบบประสาทนะคะ ให้นักเรียนลองทบทวน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทบทวนจากคลิปนี้หรือทบทวนจากหนังสือเรียนหรือจากอินเทอร์เน็ตสื่อต่างๆนะคะ เพิ่มเติม แล้วก็มีอะไรก็สามารถสอบถามคุณครูได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามคุณครูเพิ่มเติมได้ แล้วก็ ทำแบบฝึกหัดควบคู่ไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ